สำหรับคลิปนี้ผมอยากจะตาม โมกหนูลาต้นนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมอยากตามโมกหนูลา ต้นนี้นะครับโมกหนูลา โครงสร้าง ผมรีวิวหลายรอบแล้วนะเหตุผลก็เพราะว่าต้องการที่ให้ทุกท่านได้ดูได้สร้าง ไปด้วยกัน นะครับลำดับการสร้างไม้นะฮะนี้ผมก็ได้รับความรู้จาก ครูบาอาจารย์มานะครับจากบอนไซบ้านมดจากลุงนิด ทีนี้เราก็ต้องลองครับ นะต้องลองก่อน นะลองแล้วมันได้ตามที่ ครูบาอาจารย์แนะนำเราก็ นะเดินหน้า ต่อไปประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูผมจะรีดใบก่อนแล้วกัน นะที่รีดใบออกก็เพราะว่าต้องการให้ มันเห็นโครงสร้างครับ ถ้าเราไม่รีดใบเนี่ยมันจะไม่เห็นโครงสร้าง มองเข้าไปพันลวดก็ทับใบไปหมดนะฮะ มีบางท่านถามมานะครับ บอกทำไมต้องรีดใบออกให้หมดเลยเหรอ รีดออกหมดครับแต่ว่าถ้าแบบนี้ไม่ตายเนี่ย นะรีดใบออกเขาก็ไม่ตายครับ แต่ถ้ายังงอนแง่นงอนแง่นอยู่ไปรีดใบมีสิทธิ์ตายนะ ครับอันนี้เขาก็แตกมาใหม่ทันอยู่ ใบเป็นที่ ปรุง นะปรุงอาหารของพืชนะครับไม่จำเป็นเราก็ไม่นั่นอยู่แล้วล่ะถ้าปกติเราก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโต นะแต่ถ้าเราต้องการที่จะขึ้น คัดกิ่งเข้าลวดนะครับทิศทางของกิ่ง อันนี้ตั้งแต่ต้นเล็กนะครับผมเข้าลวดแล้วผมก็ บิดตา นะครับจะไม่รอให้โต นะครับถ้ารอให้โตก็บิดไม่ไปพอบิดแล้วก็กิ่งแห้ง ถ้าเรารีดไปอย่างนี้ได้ไหมฉีกครับตาฉีก นะครับอย่างเงี้ย มันได้อยู่เนี่ยแต่มันฉีกแล้วนะครับ ไม่ดีเราต้องทนตัดเอาอย่างเงี้ยนะครับต้นเดียว มา เอาละครับรีดใบแล้วทีนี้ผมก็จะแกะลวด เพื่อที่จะเข้าลวดใหม่ กิ่งนี้นะครับผมตัด อันนี้สำรองไว้นะตอนแรกผมกิ่งนี้เนี่ย มันสูงไปผมต้องการดึงให้ต่ำลง เป็นกิ่งเมนครับ เมนต้องดึงให้ต่ำประมาณนี้ปรากฏว่าเกือบโตครับ เกือบใหญ่เกินนะครับ เข้าลวด1 2 1 2หลัง3 4หน้า5หน้า เนี่ยเริ่มโตเร็วมาก โมกหนูลาผมสังเกตอย่างหนึ่งครับ พอขึ้นมากิ่งตาคู่ก็จริงแต่ว่าจะมีกิ่งหนึ่งโตกว่าเสมอ เนี่ยโตกว่าเสมอเพราะนั้นถ้าอยากให้มันรอกันก็ต้องทดอันนี้ครับ เนี่ยทดกิ่งหนึ่งรอ นะผมใช้วิธีนี้ลองดู ก็ได้ผลอยู่นะไม่งั้นอีกกิ่งนึงมันจะไม่โตครับมันเล็กครับพอมันเล็กก็การเข้าลวดท่านก็ต้อง พิถีพิถันนะครับทีนี้ จะยากตรงการเข้าลวดนะครับบางท่านบอกว่าต้องใช้ ครีม แบนๆนะครับ มาเข้าประคองเอา ไม่ใช่เครื่องมือช่วยไม่ได้เลยครับเหมือนเพมหน้าไต้หวันเลย ถ้าเราเล่นฟอร์มเล็กเนี่ยครับ ชนอีลุงตุงนางไปหมดเลยไหมครับ อันนี้ผมไปดูนะฮะผมก็ทำกับบอนไซบ้านมดมา2 ปีแล้วครับ นะอันไหนก็ครูพักรักจำมั่งอะไรเงี้ยครับ ซับซับเมน ซับ หลังหน้าหลังขึ้นตัวนี้เมนดึงลง พอแล้วนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้โหนะใกล้แล้วครับ ขึ้นรายละเอียดแล้วครับทั้งหมดเลยโครงสร้างครบหรือยังเดี๋ยวผมดูกันดิ ชุด1ชุด2ชุด3หลัง4หน้า มาทางนี้หน่อย4ให้เฉียงหน่อยครับโอ้โหนะผมทำไว้ไม่เฉียงครับ เลือกกิ่งไว้ไม่เฉียง <laughs> นะครับนี่4นี่5ครับ5ก็ต้องดึงไปทางโน้นนะครับ1 2 3 4 5เรียบร้อยครับ ไม้ต้นนี้นะฮะรายละเอียดก็ได้เพิ่มขึ้นนะฮะ ที่ผมรีบทำก็เพราะว่ากิ่งนี้จะทำเป็นกิ่งเมนนะ เมนของกิ่งหนึ่ง นะขึ้นหลังหน้า อันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนี่เมนของกิ่งสอง นะครับเพราะนั้นต้องรีบดูครับบางอันเนี่ยอันนี้เกือบโตละเกือบโตกว่า ถ้าทิ้งไว้อีกประมาณ 4-5 วันเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ นะท่านต้องคอยดูเรื่อยๆนะฮะอย่าละวางสายตา นะครับ ถ้าปล่อยสายตาห่างไปเนี่ยโอ้โหนะเรียบร้อยเลย นะก็เป็นกรณีศึกษาให้กับทุกท่านได้สร้างงานไปด้วยกัน กับโมกหนูลาครับอย่างเงี้ยระบบรากแข็งแรงดีครับ เอาละครับสำหรับไม้ต้นนี้นะครับฟอร์มจบก็จะประมาณเนี้ยนะครับประมาณ20เซนกว่าๆนะ เป็นไม้ที่นำมาซ้อมมือแก้ไข นะว่าไม้มันจะออกยังไงไปยังไงนะครับนะก็สร้างงานบริการโมกหนูลา ให้ท่านทำที่หลังผมให้ท่านไปตอนแล้วก็จัดรากให้สวย นะทำไปมันจะไม่เสียเวลานะครับ ยังไงก็ใช้เวลาเท่ากันแต่ไม้ออกสวยไม่สวยต่างกัน นะครับสำหรับต้นนี้ผมได้ทำมาแล้วนะครับก็ต้องสู้ต่อไป นะก็ถือว่าเป็นไม้ซ้อมมือไปกันแล้วกันนะครับนะ มันได้ความเก่าแก่ความสวยนี่เห็นนะเก่าแก่มากตอนเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับแผลปิด จะหมดแล้วนะครับนะเอาละสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากทุกท่านไว้นะ เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกท่านที่ตามชมนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ